ก็สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ มาตั้งเดอริกนะครับ ตั้งเดอริก4 ตันครับ ตั้งเดอริก4 ตัน เพื่อที่ว่าจะลื้อเดอริกอีกตัวหนึ่งครับ ก็เดอริกตัวน้อยครับ หนัก4 ตันนะครับ เขาก็ตั้งเพื่อที่ว่าจะมา ลื้อตัวนี้ครับ ลื้อตัว16 ตันเนี่ยครับ ก็คือใส่ตัวเดอริกที่มันหน่อยลงกว่าเก่าครับ มาลื้อตัวใหญ่ครับ ตอนนี้ แหม <laughs> จะได้ลื้อแล้วครับตัวนี้ครับ สเต็ปแรกตอนนี้ก็ วางขานะครับ ตั้งคอสวิงครับ วางขาตั้งคอสวิงครับ เดี๋ยวกันไปต่อบูมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ใส่เดอริกนะครับ ใส่เดอริกยกบูมครับ ยกบูมเพื่อที่จะต่อจิบ เดอริกหน่อยครับ อีกหน่อย4 ตันครับผม หน่อยลงมาอีกครับ กำลังต่อครับ ตอนนี้ก็ประกอบบูมแล้วครับ ประกอบครับ ตอนนี้ก็ประกอบท่อนปลายนะครับ ปลายจิบ
จากโซ่ตัวนี้นะ ยังมัดไปครับ มัดนี่เลย
เอาสลักออกครับ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนนะครับ ชุดเดอริก ตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมยกขึ้น เตรียมยกขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเสากระโดงนะครับ หัวโขนครับ นี่ กำลังประกอบครับ
เลยแล้ว ขึ้นมาไหม
เลยทั้งมีภูเขา เอาท่านไหนใช่ปะ
นี่ก็เป็นชุด control ครับ
เอามาแล้วสองลูกนะ
กรอบห้องเกียร์ครับ กรอบห้องเกียร์ ตอนนี้กระทางปิ่นนะครับ
เก่าน่ะมึงแย่บ่ได้เด้อเว้ย นี่ นี่ แค่นี้ละ ทางไหนรูปยาก
ก็พอประกอบไปยังสี่แล้ว เป็นชุดๆไว้ครับเดี๋ยวค่อยยกใส่กันครับ เตรียมไว้แล้วครับ ขาไส้เตรียมไว้ ครับขาไส้ เตรียมแล้วครับ เตรียมไว้แล้ว แล้วก็ยกใส่แค่เดียวแล้วครับ อันนี้ก็ หัวหน้าลาดเพิ่นก็เจ้าปิ่นออก ลักออก
หามนี่หาม
ให้หามครับบาทนี่เดี๋ยวผมจะหามนะบาทนี่ ใส่แล้วบ่ โอ้ยวันทายอยู่ ใส่ไว้เห็น พอใส่แล้วก็ใส่ปิ่นเลยครับ ใส่ปิ่นเสร็จแล้วก็ทางเลยนะครับ ปิ่นเลยนะครับ เอาทางปิ่นครับ ยกเอาครับเอามาต่อครับเอ้ย ใส่โอ้ยว่าสิยกซอยอยู่
คนมาขึ้นหนักเลย
ย่างกับใส่คนยกเอาเลยครับ ตอนนี้ก็เอาข้อสวิงเขาครับ ข้อสวิงเขาครับ ข้อสวิง ข้อสวิงข้อสวิง
นี่
สเต็ปต่อไปก็ เป็นชุดตั้งบูมนะครับ แหมมาแล้วครับ จะมีหูอยู่ครับเสียบหูตรงข้อสวิงครับ เอาละครับ ตอนนี้เขาแล้วนะครับ สเต็ปต่อไปก็เป็น ใส่ขานะครับ ขาซ้าย ขาทะแยงครับ กำลังมาครับ ตอนนี้ก็เปิดเบรก สวิงครับ <laughs> สวิงให้มันตรงก่อน ยังพันต่อไฟนะครับช่วงนี้ ไฟมาบ่ทัน <laughs> ครับขาซ้ายมาครับ นะครับ ขาค้ำสองฝั่งครับ เอาละครับ ตัวนี้ก็เป็นรอกพ่วงนะครับ รอกพ่วงไอ้ชุดตั้งบูมครับ เป็นตัวดึงครับ เป็นสเตย์ครับ เป็นตัวดึงสเตย์เลยครับ ดึงเวลาตั้งบูมนอนบูมครับ หมูนั่น เอาละครับ เอาขาขึ้นนะครับบัดนี้ ชุดขาซ้าย
เรื่อยๆ
ขาซ้ายครับ เส้นแรกครับท่อนแรกครับ ตอนนี้ก็ ชุดขาซ้ายครับชุดกระโดงครับ ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาตู้ไฟเขานะครับบัดนี้
ได้หมดถ้าสดชื่น
เอาตู้ไฟเขา ตู้ไฟบูมครับ
เลิกจากตั้งแต่แล้วไปยกกระจก
มาเลยครับ เราตู้ไฟลงมาครับ นี่ก็ตู้ไฟนะครับเนี่ย
ฟังไปอย่างเตี้ย
นี่ก็ใส่ชุดวินนะครับเนี่ย ชุดห้อย ชุดห้อยครับ
ขยับได้อย่าขยับได้
ชื่อเขาเนี่ยดีเหมือนกันนะ
กำลังใส่ครับใส่สลัก
ไอ้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ด้านออกมาเนี่ยเอามา ไหนวะเด้อ มาใส่ห่วงกันเถอะหนึ่ง
ตอนนี้ก็ประกอบบูมเรียบร้อยแล้วครับ ไปเด้อ ไปเด้อ เอาละครับตอนนี้จะลอยสลิงนะครับ ลอยสลิงตั้งบูม ลอยสลิงตั้งบูมครับ นี่รีโมทอยู่กับผมเนี่ยครับ สลิงตั้งบูมนอนบูมเขากัน เอาออกมาเพื่อที่จะลอยสลิงครับ โอ้ ตรงหัวโขนมันครับ ลอย ก็ไปก็มา
มาฟังนี่ก็ได้
เรื่อยๆ
แล้วก็ใส่หัวใจครับ นี่ หัวใจชุดแต่ตั้งบูมนอนบูมครับ ล็อกด้วยตัวยูครับ เดอริก ตอนนี้กำลัง ขันตัวยูนะครับยูแคมครับ ขันล็อกหัวใจครับ หัวใจชุด ของสลิงตั้งบูม ตั้งบูมนอนบูม ใส่สลักหัวใจเข้าไปแล้วครับ เอายัง
เดี๋ยว ถอดตะกี้ก่อน
เดี๋ยวถอดตะเกียงก่อน เดี๋ยวก็ถอดตะเกียงตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งบูมนะครับ เอายัง
เลี้ยงแล้วลัด
เอาละครับ
ก็ล่องก็ดูล่องดูล่อง
หัว สเต็ปต่อไปก็ลอยสลิง ห้อยนะครับสลิงชุดห้อย นะครับ สลิงห้อย ครับ เอาละครับตอนนี้ก็ ตั้งเสร็จแล้วครับ ตั้งเสร็จแล้ว เดลิกครับ4 ตันครับ ตัวเนี้ย4 ตันนะครับ ตั้งเพื่อจะรื้อตัวนี้ครับ ตั้งเพื่อจะรื้อตัวนี้นะครับนี่ เอาตัวหน่อยมารื้อตัวใหญ่ครับ เฉียวเฉียว เสร็จแล้ว แล้วครับ เดี๋ยวทารื้อแล้วครับบานนี้ เสียงมากกับ เอาเรือลงมากับมาเก็บเอาเข่าของลงแล้วครับเครื่องไม้เครื่องมือ เล็กหน่อยเขาก็เลี้ยลงไป เบิ่งความยาวของสลิงนะครับถึงพื้นมั้ง แต่ว่าตัวใหญ่นี่ก็ เอามาเก็บเครื่องมือครับ นี่นะครับโอเคครับผม สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตั้งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ กำลัง test ครับ test ความยาวของสลิงครับ ก็คือลองเลียงไปเบิ่งครับ จาก บนสุดของตึกครับเลียงไปด้านล่างนะครับ เอ้ย ครับ สูง สูงมากเลยครับ
เขาไปมันบอกเขาแล้ว
เลีย test เบิ่งครับ
ไปแล้วจะเอาแล้วลงผมเรียกคอไปเลย เรียกไม้เขาดีนะ เรียกหน้ากันยัง